รวม 5 เมืองน่าเที่ยวในจีนทั้งเซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง เฉิงตู ฉงชิ่ง แล้วก็เซินเจิ้น มาเริ่มกันที่เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองแรกที่เราอยากแนะนำเลย เพราะเป็นเมืองที่ทั้งเที่ยวง่ายแล้วก็สนุก ทั้งการเดินทางสิ่งอำนวยความสะดวกที่เที่ยวจุดเช็คอินเนี่ยก็เยอะมากๆ และสถาปัตยกรรมของเมืองเนี่ยก็ยังสวยมากๆอีกด้วย ทั้งตึกเก่าแก่สไตล์ยุโรปตึกสูงๆ หรือว่าตึกอาคารแบบจีนสมัยก่อน ส่วนที่เที่ยวที่ใครมาเซี่ยงไฮ้ก็ต้องแวะเช็คอินกันเนี่ยก็จะมีดิสนีย์แลนด์เดอะบันหอไข่มุก หรือว่าจะเป็นย่านช้อปปิ้งอย่างถนนหนานจิง อันฝูหรือว่าซินเทียนตี้ เซี่ยงไฮ้เป็นหนึ่งเมืองที่เที่ยวสนุกเลย มีทั้งกิจกรรมที่เที่ยวหลายแบบให้เลือกเที่ยวกันด้วย อีกเมืองที่ตอนนี้เราว่าหลายคนน่าจะสนใจกันก็คือเฉิงตู เป็นเมืองที่ธรรมชาติสวยมากๆ อย่างภูเขาสี่ดารุณีที่เที่ยวระดับ 5A ที่บอกเลยว่าวิวและบรรยากาศเนี่ยสวยเหมือนกับรูปวาดเลย หรืออีกที่เที่ยวก็คืออุทยานปี้เผิงโก ที่ล้อมไปด้วยวิวภูเขาทะเลสาบแล้วก็น้ำตก แถมเมืองนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องอาหารด้วยนะ นอกจากที่เที่ยวกับอาหารแล้ว ที่เฉิงตูก็ยังเป็นบ้านของหมีแพนด้าอีกด้วย เมืองที่ 3 ก็คือปักกิ่ง เป็นอีกเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศจีนเลย ที่เที่ยวส่วนใหญ่ในปักกิ่งก็จะเป็นเชิงประวัติศาสตร์ แล้วก็ยังมีมรดกโลกเยอะที่สุดในประเทศอีกด้วย ส่วนที่เที่ยวที่ไม่อยากให้พลาดเลยก็จะเป็นพระราชวังต้องห้าม พระราชวังฤดูร้อน ทะเลสาบคุนหมิง แต่ถ้าเพื่อนๆออกจากตัวเมืองปักกิ่งมาก็จะได้เที่ยวกำแพงเมืองจีนด้วยนะ มาต่อกันที่ฉงชิ่ง เป็นเมืองที่เหมือนอยู่ในโลกอนาคตเลย ด้วยความที่ภูมิประเทศของเมืองนี้เป็นแบบภูเขาทำให้เมืองที่ถูกสร้างส่วนใหญ่จะอยู่บนภูเขาแล้วก็หน้าผา ฉงชิ่งเนี่ยเป็นเมืองที่เจริญมากๆ มีทั้งย่านช้อปปิ้งแล้วก็ถนนคนเดิน ภาพจำของเมืองนี้เลยก็คือรถไฟที่วิ่งทะลุตึก หรือว่าบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดในโลก จุดเช็คอินที่อยากแนะนำเลยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ศิลปะฉงชิ่ง หงหยาต้ง Super 80 Street หรือถนนคนเดินจิวฟ่างเปย แล้วถ้ามาเมืองนี้เพื่อนๆต้องลองหม่าล่าหม้อไฟกันด้วยนะ มาถึงเมืองสุดท้ายแล้วก็คือเซินเจิ้น เมืองนี้เป็นเมืองของเทคโนโลยีและก็ธุรกิจเลย แล้วการเดินทางกับสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็ล้ำมากๆ อย่างโดรนส่งของหรือว่าแท็กซี่ไร้คนขับเราว่ามันเจ๋งมากๆ ถึงเมืองนี้จะมีตึกสูงเยอะ แต่พื้นที่สีเขียวเขาก็ยังมีเยอะเหมือนกัน อย่างสวนวัฒนธรรมริมน้ำเซินเจิ้นเป่าอัน ที่มีชิงช้าสวรรค์เบเกอรี่ อีกที่ที่อยากให้มากันก็คือผิงอันไฟแนนซ์เซ็นเตอร์ เป็นตึกที่เราสามารถขึ้นไปชมวิวข้างบนได้ด้วยนะ หรือถ้าใครอยากมาดูงานศิลปะก็ต้องที่นี่เลย Museum of Contemporary Art and Planning Exhibition ตอนนี้ประเทศจีนเป็นอีกที่ที่น่าเที่ยวมากๆ แต่ละเมืองก็มีเสน่ห์แล้วก็ที่เที่ยวที่แตกต่างกัน ใครเคยไปเมืองไหนมาบ้างมาเล่าให้ฟังกันได้นะ